สวัสดีครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็ อยู่ในสวนนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะครับผม พอดีมาเบิงลำธารนะครับ ได้ยินเสียงน้ำครับพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ ก็เลย เดินมาดูเนาะ ก็ปรากฏว่ามีน้ำนะครับ แล้วก็ถือโอกาสถ่าย วิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผม ตรงนู้นคือ ภูเขาเขียวนะครับ เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง อ่านี่ครับผมนี่คือเขาเขียวนะครับ พอดีฝนตกมาครับ ฝนตกมาแล้วก็ น้ำก็จะไหลมานะครับ น้ำก็สิไหลลงมาพี่แล้วครับพี่น้อง ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาให้ พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนะครับ ผม ได้ยินเสียงน้ำป่ะครับ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝายฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้นที่ ทำขึ้นมานะครับ ผมชาวบ้านทำขึ้นมาเนาะ นี่ครับผมก็จะเอากักเก็บน้ำไว้นะครับ เอาไว้ใส่เนาะนี่ครับ อู้ มือ นี่ครับเพื่อนๆ ได้ยินเสียงน้ำไหลป่ะครับ น้ำนี่แต่เย็นเย็นนะครับพี่น้องเบิ้งจ้ะ น้ำไหล บนโขดหินนะครับ นี่ก็คือธรรมชาตินะครับผม มีหอดป่าด้วยครับ สามารถที่จะเอายอมายกได้นะครับแถวๆนี้เนาะ ฝายน้ำล้นนะครับนี่ บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องเบิ้ง ร่มรื่นเนาะเอามานั่งเบิ้งพวก ธรรมชาตินะครับ มีน้ำมีก้อนหินจังซี่กะ รู้สึกสบายใจเนาะก็เลย เอามาให้เพื่อนๆได้เบิ้งน้ำกันนะครับผม นี่แหละครับ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาตินะครับ เบิ้งต้นไม้ครับ งามบ่ สวยงามครับเพื่อนๆ ผู้ใดมักนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้แน่ด้วยครับ สวยงามมาก ลงเล่นน้ำไหม
เอาบ้วนที่
ฮะ
ก็อะไรเงี้ยนะ
มีฮอดป่าบ้วนพี่น้อง บ่ได้เอาย้อมาน้ำครับ แต่มีพวกปลาปลาซิวนะครับผม หลายหลาย นะครับผมเดี๋ยวเบิ้ง น้ำตกเนาะ